ครับ สวัสดีครับ วันนี้ธนดลกะลาแสงออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอยห้าสิบสองนะครับ จะมารีวิว Honda City ปี ศูนย์สาม นะครับ พบปัญหา เครื่องยนต์เดินสะดุดนะครับ เดินไม่เรียบนะครับ รถคันนี้ใช้ระบบเบนซินอย่างเดียวนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเศษๆนะครับ พบปัญหาเครื่องยนต์เดินไม่เรียบนะครับ แล้วก็สะดุดนะครับ อาการเดินลักษณะไม่ครบสูบ เป็นเครื่อง I D S I นะครับ จะมีหัวเทียนอยู่ แปด ตัว แล้วก็คอยจุดระเบิด แปด ตัวนะครับ เดี๋ยวพบว่าประเก็นฝาครอบวาล์วรั่วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรา เปิดมาแล้วตรวจสอบแล้วปรากฏว่าสูบสามนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ จะเห็นว่าสูบสามเนี่ยคราบน้ำมันแฉะเลยนะครับเนี่ยหัวเทียนเนี่ยชุ่มไปด้วยน้ำมันนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมเครื่องยนต์ถึงเดินไม่ครบสูบนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมคลิปวิดีโอของธนดลกาลาดออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอยห้าสิบสองอยู่นะครับ ถ้ารถของท่านมีอาการสะดุดลักษณะนี้นะครับ ลองให้ช่างอู่ใกล้บ้านร้านประจำของท่าน ลองตรวจสอบหัวเทียนดูก่อนเลยเบื้องต้นนะครับ หัวเทียนอาจจะแฉะ ไปด้วยคราบน้ำมันลักษณะนี้นะครับ จึงทำให้ เครื่องยนต์เดินไม่ครบสูบนะครับ ถ้าหัวเทียนที่แห้งจะเป็นลักษณะนี้ฮะเนี่ยครับ เนี่ยหัวเทียนจะแห้งนะครับ จุดระเบิดสมบูรณ์นะครับ อันนี้หัวเทียนจะแฉะไปด้วยน้ำมัน หรือหัวเทียนชุ่มไปด้วยน้ำมันเนี่ย เพราะนั้นเดินไม่ครบสูบแน่นอนนะครับ ก็ ด้วยความปรารถนาดีจากธนดลกาลาดออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอยห้าสิบสองนะครับ ธนดลกาลาดออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอยห้าสิบสองครับ ซ่อมจบหมดทุกปัญหานะครับ สิบแปด ปีแห่งการบริการ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ